ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนู ผัดมักกะโรนีกุ้ง คุณแม่หลายๆท่าน inbox มาว่าขอเมนูสำหรับเด็กๆหน่อย เจก็จัดให้ตามคำขอค่ะ เพราะบ้านเจก็มีเด็กๆเหมือนกัน กุ้งตัวใหญ่ๆน่าทานมากค่ะ เพราะงั้นก็อย่ารอช้ามาจดสูตรแล้วลงมือทำตามเจกันได้เลยนำหอมใหญ่หั่นแบ่งครึ่งเป็นสองส่วน จากนั้นก็หั่นแบ่งให้เป็นชิ้นเล็กๆเท่ากันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำมะเขือเทศหั่นในส่วนของหัวออก จากนั้นก็หั่นแบ่งครึ่งเป็นสองส่วนแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่ากันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้กับหอมใหญ่ ต่อไปนำต้นหอมหั่นให้เป็นท่อนเท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ นำกุ้งขาวแกะในส่วนของเปลือกกุ้งออกค่ะ เหลือในส่วนของหัวไว้หน่อยนะจ๊ะ เพราะเด็กๆที่บ้านเจเนี่ยชอบส่วนนี้กันมากเลยล่ะค่ะ ผ่าส่วนหลังกุ้งแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาลวกวัตถุดิบกันค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ใส่เกลือลงไปในหม้อตามด้วยน้ำมัน แล้วใส่เส้นมักกะโรนีลงไปลวกค่ะ เจใช้ไฟกลางในการลวกเส้นนะทุกคน แล้วคนให้สุกทั่วถึงกันค่ะ ต้มประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง นาทีให้เส้นสุกค่ะ เมื่อเส้นสุกแล้วก็นำขึ้นพักไว้ก่อน ต่อไปมาขั้นตอนการทำผัดมักกะโรนีกุ้งกันค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมัน ใส่กระเทียมสับแล้วผัดให้กระเทียมส่งกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นก็ใส่กุ้งขาวที่เราได้เตรียมไว้ลงไป ใช้ไฟกลางในการผัดขั้นตอนนี้นะทุกคน ผัดให้กุ้งสุกก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำน้ำมันเทลงใส่ในกระทะ แล้วใส่หอมใหญ่ที่หั่นเตรียมไว้ลงไปผัด ผัดให้หอมใหญ่สุกและสลดตัว ก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงกระทะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันและไข่ไก่สุกสักเล็กน้อยค่ะ ก็ใส่เส้นมักกะโรนีที่ต้มเตรียมไว้ลงไป ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยป่น และมะเขือเทศที่หั่นเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เอาให้ซอสมะเขือเทศกระจายตัวและคลุกเคล้ากับเส้นมักกะโรนีเลยล่ะค่ะ ใส่กุ้งที่ผัดเตรียมไว้ลงไป ตามด้วยต้นหอมที่หั่นเตรียมไว้ แล้วผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกครั้งค่ะ ปิดไฟยกออกจากเตาตักเสิร์ฟ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ